เสร็จแล้วครับ เลย์นาโช่ของอาฟา สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาทำเลย์นาโช่ชีสกันครับ จะทำยังไงไปดูกันเลย นี่ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นทูน่าสลัดมายองเนสครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะผมก็เลือกได้แล้ว เดี๋ยวให้มาม่าตัดเลด้วยครับ ได้เลมาแล้ว อันดับแรก เราจะตักทูน่าใส่ก่อน เรามาตักหอมใหญ่ใส่กัน ตามด้วยมะเขือเทศ จากนั้นแตงกวา นี่นะครับ จากนั้นเรามาใส่มายองเนสกันครับ ใส่ให้เยอะๆเลย ใส่ซอสด้วยครับ พอแล้ว บีบมะนาวใส่ลงไป เสร็จแล้วครับ เลย์นาโช่ของอาฟา เรามากินกันเลย อร่อยครับ ลองทำเหมือนอาฟาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย